ช่วงที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ อันนี้เป็นคำถามจากหลายๆท่านทั้งลูกศิษย์แล้วก็ทางบ้านแล้วก็ทางผู้ที่อาจารย์ไปดูทำเลให้ด้วยค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการปูหลังคาแล้วก็ปูพื้น จะเห็นว่าอาจารย์จะแนะนำให้ใช้สีต่างกันหรือว่าบางทีมีทั้งวัสดุ บางทีเป็นกระเบื้อง บางทีก็เป็นไม้ บางทีก็เป็นอาจจะมีหินด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ ตรงนี้มันเกี่ยวกับทิศไหนจะต้องวางอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นี่คือเป็นรายละเอียดของวิชาฮวงจุ้ยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ คือคำถามที่มีเยอะนะคะหลังคาสีอะไร
ค่ะ ค่ะ
พื้นไม้ได้ไหมพื้นกระเบื้องสีอะไรอะไรเงี้ยเป็นรายละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ไปบวกกับสีม่านไปอะไรด้วยนะคะ
ค่ะ
ในที่นี้เนี่ยสีม่านจะไม่พูดถึง เพราะว่าพวกสีม่าน สีหมอน หรือว่าสีห้องนอนอะไรเนี่ย มันจะเกี่ยวกับธาตุบุคคล แต่ตัวหลังคาบ้าน ตัวพื้นปูบ้านต่างๆเนี่ย มันจะเกี่ยวกับทิศทางของบ้าน
อืม
ซึ่งนี้เราสามารถที่จะรู้ได้และสังเกตได้ด้วยตัวเองนะคะ ก่อนอื่นนี่เราจะต้องรู้กันว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่4ทิศเหนือใต้ออกตก มันก็จะมีทั้งหมด8ทิศด้วยกัน มีทิศเฉียงด้วยนะคะ เราก็จะเรียนรู้แค่ว่าเหนือใต้ตรงเนี่ย เหนือจะเป็นธาตุน้ำนะ ใต้จะเป็นธาตุไฟ ออกจะเป็นธาตุไม้ ตะวันตกจะเป็นธาตุทองนะคะ ธาตุที่แตกต่างจะมีเพียง2ทิศเท่านั้น คือตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงใต้ 2อันนี้เป็นธาตุดินนะคะ นี่เราก็จะต้องปรับทิศก่อน ว่าทิศบ้านเราเนี่ยมันเป็นทิศอะไร ถ้าเป็นตกเฉียงเหนือก็เป็นธาตุทอง ออกเฉียงใต้ก็ยังเป็นธาตุไม้อยู่ ที่แตกต่างจากธาตุดินธาตุทองธาตุไม้ธาตุไฟ อะไรพวกนี้ธาตุน้ำเนี่ยนะคะ ที่แตกต่างไปจากสี่ธาตุก็คือมีธาตุดิน ซึ่งเราต้องจำไว้ว่าออกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้คือธาตุดิน ที่ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยนะคะ หลังอิงทิศธาตุน้ำซึ่งมีอยู่ทิศเดียวคือทิศเหนือ หลังคาจะต้องเกี่ยวพันกับธาตุน้ำ ถ้าหากว่าเราต้องการเรียกว่าบริวารที่ดีหลังคาก็จะเป็นสีเขียว บุคคลนั้นคนในบ้านนั้นประกอบอาชีพ ในลักษณะที่ว่าต้องอาศัยบริวารเยอะนะ ก็ควรจะเป็นการทาสีเขียว แต่ถ้าสมมุติว่าบ้านหลังนั้นเนี่ย หลังอิงทิศเหนือนะคะ แล้วก็เราต้องการหุ้นส่วนพี่น้องความปรองดอง การพบปะสังสรรค์กับผู้คน เราก็จะใช้สีโทนน้ำเงิน สีธาตุน้ำ เป็นสีเดียวกับธาตุนะ อันนี้หมายความว่าเราก็จะมีหุ้นส่วนพบปะพี่น้องมีมากมายทีเดียว ที่ถ้าเกิดเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะมากมายมหาศาล ถ้าสมมติว่าหลังอิงที่เหนือแล้วบ้านเขาทาให้เราเนี่ยหลังคาสีแดงมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันเป็นธาตุไฟ น้ำกับไฟ ดังนั้นมันปะทะกัน เราจะต้องปลูกต้นไม้รอบบ้าน เพื่อให้เกิดธาตุน้ำกับไม้กับไฟเนี่ย มันเกิดความสมดุลกันนะ เพราะฉะนั้นนี่ดีที่สุดเลยเนี่ย หลังคาควรจะเป็นสีออกเทาดำนะ ซึ่งเป็นสีของธาตุน้ำ สีน้ำเงิน สีธาตุน้ำ หรือสีเขียว สำหรับบ้านหลังอิงทิศเหนือ
อืม
แต่ที่บ้านของอาจารย์นี่เป็นสีแดงนะคะ <laughs> มันเป็นธาตุไฟ
<chuckles>
มันเป็นหมู่บ้านน่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลย
อืม
ไม้ดอกไม้ไฟคือเต็มไปหมดเลย เพื่อว่าเป็นการเชื่อมธาตุไม่ให้เกิดการปะทะ
ค่ะ
เกิดความสมดุล ถ้าเป็นการเชื่อมธาตุอย่างเงี้ยนะ น้ำ แล้วก็ไม้ เสริมไม้แล้วก็ไปเสริมไฟ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนของทิศคำว่าบี บีเนี่ยแปลว่าคลังทรัพย์หรือคลังไม้ นะก็จะหมายถึงสรรพวิชา
ค่ะ
อันนี้คือความหมายนะเราจดเอาไว้นะมันเป็นหลักวิชาที่ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยหลังอิงตะวันออกเป็นธาตุไม้สมมติถ้าเราต้องการชื่อเสียง บริวารนะคือการขยายอาณาเขต บ้านที่หลังอิงตะวันออกนี่แหละที่ควรจะใช้หลังคาที่เป็นกระเบื้อง สีส้ม นะหรือออกสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะเหมาะตอนนี้เรายังไม่พูดถึงปูพื้นในบ้านนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยพูดถึงนะคะ
อืม
อันนี้คือบ้านหลังอิงตะวันออก หรือจะใช้หลังคาสีเขียวก็ได้เช่นเดียวกันนะคือเราก็จะมีหลักวิชาเป็นบ้านที่เกี่ยวกับราชการผู้พิพากษาตำรวจคือทำงานประจำครูบาอาจารย์เราจะใช้สีเดียวกับทิศทีนี้ถ้าหากว่ามันกลายเป็นว่า เราหลังคาเป็นแบบตึกสมัยใหม่อะสีขาวไปหมดเลยนะคะ
อืม
เป็นออกสีขาวสีนวลๆเป็นลักษณะเป็นกระจก ทั้งที่บ้านหลังอิงตะวันออก อันนี้เนี่ยลูกจะมีแฟนเร็วผู้หญิงในบ้านได้แต่งออก
อื
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม
ในขณะเดียวทำอะไรก็มันก็มีอุปสรรคและทุกขั้นตอนมีเรื่องจุกจิกคนในบ้านจะหงุดหงิด อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยดูหลังคาถ้าหลังอิงตะวันออกเฉียงใต้ก็ใช้หลักเดียวกันกับตะวันออกถ้าหลังอิงทิศใต้ธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ยมันจะไปเสริมธาตุดินเพราะฉะนั้นหลังคาเนี่ยจะออกอมน้ำตาล เสริมธาตุดินก็หมายความว่าลูกหลานบุตรหลานบริวารดีเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าหากว่าทาหลังเป็นหลังคาสีแดงก็สอดคล้องกับธาตุไฟอันนี้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหุ้นส่วนเกี่ยวกับสังคมภายนอก อันนี้จะ หลังอิงทิศใต้เนี่ยห้ามหลังคาสีฟ้าเลยล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นการดับ นะบ้านหลังนี้ดับความร่มเย็นเราจะไม่ร่มเย็นเป็นสุขเลยต่อให้ปลูกต้นไม้มากมายยังไงก็แล้วแต่เนี่ยความร่มเย็นเป็นสุขมันจะน้อย แล้วก็น้ำกับไฟมันปะทะกันทีนี้ถ้าหากว่าหลังอิงทิศธาตุดินละออกเฉียงเหนือหรือตกเฉียงใต้อันนี้คือเขาก็บังคับเลยนะคะว่าควรจะใช้สีออก น้ำตาลเทาเป็นสีธาตุดินไปเลย อันนี้เป็นบังคับเพราะว่าถ้าใช้สีอื่นเนี่ยมันจะพิฆาตกันหมดเลยธาตุดินเนี่ยพิฆาตง่าย อย่างตระกูลมู่อะฮะมู่กุ้ยอิงเนี่ยหมู่บ้านของมู่กุ้ยอิงซึ่งเป็นโจรเนี่ยจะไม่ล้อมกำแพง
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าล้อมปั๊บเนี่ยมันจะทำลายธาตุดินหรือทำลายตระกูลเพราะตระกูลก็ตระกูลไม้ นะแล้วเขาก็จะไปตัดไม้หาไม้ที่แบบอายุพันปีมาแล้วก็เรียกว่าไม้มังกร
อ๋อ ค่ะ
เอามาแกะสลักเป็นรูปมังกรแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านตระกูลมู่ แล้วก็จะไม่ล้อมกำแพงบ้านเลยพอล้อมเป็นสี่เหลี่ยมปั๊บมันจะเป็นไอ้กำแพงเมืองไอ้กำแพงในหมู่บ้านทั้งหมดอ่ะ
อืม ค่ะ
พอล้อมเป็นนั่นปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นธาตุดิน เขาก็จะใช้เป็นเหมือนกับว่าไม่ล้อมเป็นแบบทึบอะค่ะเขาก็จะใช้เป็นป้อมเป็นไม้ปัก ไม้ปัก
อืม
เพื่อให้รู้ในอาณาเขตเท่านั้นเองแล้วก็เป็นหน้าประตูทางเข้าหมู่บ้านแล้วทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นป่าล้อมหมู่บ้านตรงด้านนี้คือหมายว่าเชื่อมระหว่างต้นไม้ต่อต้นไม้เท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
จะไม่ทำเป็นกำแพง
ค่ะ
แล้วก็หาไม้มาเนี่ยที่บอกหมู่บ้านของมุกอิงเนี่ยมีประวัติอย่างเงี้ย
อืม
ที่บอกว่าพวกอะไรเหลียวอ่ะ
ค่ะ
ทำค่ายกลนะต้องใช้ไม้เนี่ยไปทำลายเพราะว่าเป็นค่ายกลแบบทองอ่ะธาตุทองนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้ไม้มังกรเนี่ยไปทำลายธาตุทองเพราะว่า ทองกับไม้เนี่ยทองจริงๆมันตัดไม้เหมือนมีดตัดไม้เนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นไม้มังกรเนี่ยมีดมันตัดไม่ได้
อืม ค่ะ
มันจะทำให้มีดนั้นบิ่นความหมายก็คือไม้มังกรเนี่ยจะพิฆาตทองได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคือถ้าหากว่าดินเนี่ยนะลงธาตุดินปั๊บเนี่ยเราปลูกไม้ไม่ได้เอาสีไม้สีอื่นไม่ได้เลยต้องสีดินอย่างเดียวเลยเพราะตัวดินนั้นมันเป็นตัวพิฆาตหมดทุกตัว นะคะไม่ว่าจะเป็นดินควบคุมน้ำ ไม้พิฆาตดินดินไปเสริมทองตัวเองก็สูญสิ้นเพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นสีเดียวเลยก็คือสีเทาๆนกพิราบสีน้ำตาลสีอมดำไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นสีธาตุดิน
ค่ะ
ถ้าหลังอิงตะวันตกนะหลังอิงตะวันตกนี่ก็ใช้ได้สีน้ำเงินสีอมดำก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้สีโทนสีธาตุไฟก็ได้แต่มันจะพิฆาตแต่ว่าควรจะเป็นสื่อสรุปแล้วเนี่ยถ้าหลังอิงตะวันตกเนี่ยควรจะใช้สีออกอมน้ำตาลเนี่ยดีที่สุดอันนี้คือวิธีการเลือกหลังคา มีอยู่บางแห่งเหมือนกันที่หลังอิงทิศใต้อาจารย์แนะนำให้ใช้สีเขียวทำหลังคาคือคำว่าเขียว เขียวคือไม้นะหลังอิงทิศใต้ตัวธาตุไม้ตัวอาคารเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการหมุนเวียนหายไปเผอิญสถานที่เนี่ยมีการหมุนเวียนคือเกี่ยวกับการขนส่งส่งออกส่งหนังสือพิมพ์เป็นรถที่การขนส่งอย่างนี้เนี่ยได้
อืม
นะคะอย่างนี้ทำได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องมีตำแหน่งน้ำเพื่อมาเชื่อมน้ำไม้ไฟด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะมันเกี่ยวกับเรื่องหลังคาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับทิศข้างหลังบ้านแต่ถ้าเกิดเป็นตัวภายในบ้านนะคือพื้นล่างจะปูด้วยไม้จะปูด้วยตัวกระเบื้องเนี่ยมันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันก็ใช้หลังอิงทิศเหมือนกันซึ่งเราคงจะต้องพูด มันไม่ทันนะมันทั้ง8ทิศนะคงจะต้องพูดกันในคราวหน้าค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของหลังคานี่ หลายแห่งเนี่ยมันจะไม่ตรงกับทิศนะตอนนี้ทุกคนคงคิดว่าบ้านเราหลังอิงทิศนี้หลังคามันไม่ตรง เราก็จงใช้ธาตุเชื่อม
ค่ะ
นะ
เหมือนอย่างบ้านอาจารย์
ใช่น้ำกับไฟมีไม้เชื่อมนะไฟกับทองมีดินเชื่อม นะก็ต้องเทียบนะน้ำเสริมไม้
ค่ะ
เสริมไฟเสริมดินเสริมทองคุณเขียนวัฏจักรเรียงแบบนี้เราขาดตัวไหนไปเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็เอาตัวนั้นมาเชื่อม
อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นเรื่องหลังคานี้ไม่ใช่ว่าพอฟังรายการแล้วก็สั่งรื้อนะคือเป็นเรื่องใหญ่คือฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยจะไม่ทำลายคือนอกจากว่ามันจะถึงตายจริงๆทำลายมันซะนะคือหมายว่ามันมีอำนาจมากกว่าเราแต่ฮวงจุ้ยที่ดีคือประกอบไปด้วยปัญญาในอันที่จะจับทุกอย่างให้เกิดความกลมกลืนกัน
<chuckles>
เหมือนกับต้นไม้เอียงเราเอาไม้ค้ำสมดุลละเราไม่จำเป็นต้องถอนต้นไม้ถูกไหมคะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยที่ดีคือฮวงจุ้ยที่เอาธาตุหรือว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยปรับเข้าหากันหรือทำให้เกิดความสมดุลกันหรือยันกันหรือดันกันโดยไม่ต้องทำลายสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไป
อืม ค่ะเนี่ยอาจจะแก้ด้วยการทำกันสาดลงรถมันก็ง่ายกว่ารื้อหลังคาหน่อยอะนะคะก็ทำเป็นธาตุเชื่อม
อ่า ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นสีเชื่อมซะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะอาจารย์คะถ้าอย่างนี้คืออย่างหลังคากันสาดลงรถเนี่ยค่ะถ้ามันอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมันเป็นทิศหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ถ้าอยู่หน้าบ้านก็ต้องถือเป็นทิศหน้าบ้านค่ะ
อืมก็คือก็ต้องคนละสีกับ หลังคาปกติหลังคาหน้าบ้านหลังคาหลังบ้าน
ไม่ค่ะคือถ้ามันเชื่อมกับตัวบ้านเราถือว่าเป็นบ้านทั้งหลัง เป็นหลังคาไม่ได้เป็นส่วนที่แยกต่างหากค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่า ใช้วิธีการนี้ก็ใช้เป็นการเชื่อมธาตุเสริมธาตุได้เหมือนกัน
ใช้ได้ ใช่ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะอย่าลืมสำหรับหลักสูตรรู้ความเป็นไปของชีวิตกับโหราศาสตร์ 21 ชั่วโมงนะคะทั้งหมดเรียนทั้งหมด 4 เสาร์อาทิตย์ด้วยกันเริ่มต้นครั้งที่ 1 วันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมค่ะ ราคาเพียง 2,500 บาทเท่านั้นสำหรับค่าเรียน 21 ชั่วโมงนะคะ ราคานี้ไม่รวมปฏิทินจากจอนพเคราะห์ค่ะถ้าใครมีปฏิทินแล้วก็ถือมาเรียนได้เลยแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถที่จะโทรสั่งจองได้นะคะที่เบอร์ 0816513034 ค่ะ หลักสูตรก็มีทั้งเรียนในห้องนะคะแล้วก็มีเดินทางไปท้องฟ้าจำลองด้วยแล้วก็กลับมาเรียนต่ออีกนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยรวมค่าใช้จ่ายสำหรับค่าเข้าท้องฟ้าจำลองเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มีทริป1ครั้งค่ะไปอยุธยาเต็มวันในวันที่10มิถุนายนซึ่งค่าทริปเนี่ยยังไม่รวมอยู่ใน 2,500 บาทนะคะจะแจ้งค่าใช้จ่ายตามจริงให้อีกทีระหว่างที่เรียนในคอร์สค่ะ ตอนนี้ก็ใครมีงานอะไรก็สามารถที่จะ plan ล่วงหน้าได้ยาวๆนะคะเพราะว่าเราบอกล่วงหน้า
ประกาศล่วงหน้า
นานพอสมควรค่ะเริ่มต้นครั้งที่1 19-20 พฤษภาคมครั้งที่2 26-27 พฤษภาคม ครั้งที่3 2-3 มิถุนาแล้วก็ครั้งที่4 9-10 มิถุนายนค่ะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะในเว็บไซต์ www.sana-anong.com ค่ะหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0816513034 ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ